สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิปการปลูกผักอย่างละเอียด ละเอียดกว่าคลิปที่แล้วแน่นอน เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่เราจะทำการปลูกผัก เรามารู้จักกับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำสวนกันดีกว่าครับ เริ่มมาที่อย่างแรก Garden Digger Magic เครื่องพรวนดินสารพัดประโยชน์ที่ทำได้แค่อย่างเดียวทำให้พื้นนั้นสามารถปลูกต้นไม้ได้ เมื่อกดใช้งานจะพรวนดินหนึ่งช่องกระเบื้อง ใช้ได้สี่ครั้ง ต่อมา จอบ จอบใช้ในการขุดหลุมเพื่อใส่เมล็ด ใช้ได้เฉพาะพื้นที่พรวนดินแล้วเท่านั้น เราสามารถขุดหลุมได้สูงสุด เก้า หลุมต่อหนึ่งช่องกระเบื้อง มันจะมีจอบหินกับจอบทอง ต่างกันแค่จำนวนการใช้งานเท่านั้น ต่อมามาที่เมล็ด หาได้จากพื้นทั่วไป เมื่อนำมาปลูกจะมีโอกาสสุ่มได้ผักชนิดต่างๆ รวมถึงวัชพืชด้วยครับ และเมื่อปลูกผักคุณภาพดี ตอนเก็บเราจะได้เมล็ดเพิ่มขึ้นมาด้วย และถ้าคุณปลูกพืชคุณภาพห่วยๆ คุณก็จะได้แค่ผลมาเท่านั้น ต่อมาที่กระบวยรดน้ำ ใช้รดน้ำบนพื้นที่ที่พรวนดิน หรือใช้รดน้ำต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาในหน้าร้อนได้ กระบวยรดน้ำต้องเติมน้ำก่อนใช้งาน โดยแหล่งน้ำที่สามารถใช้เติมได้ก็จะมีบ่อน้ำ น้ำแข็ง พวกน้ำทะเลเนี่ยเติมไม่ได้นะจ๊ะ กระบวยรดน้ำก็จะมีสองแบบก็คือ แบบปกติกับแบบที่ได้จากการฆ่าบอสนกทะเล สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจำนวนการใช้งานเท่านั้น หรือถ้าคุณไม่อยากเติมน้ำบ่อยๆ คุณก็แค่สร้างกระบวยรดน้ำธรรมดาสองอัน Easy ต่อมาที่หมวกชาวสวน เมื่อสวมใส่แล้วจะสามารถคุยคร่าวๆกับพืชได้ว่าพืชนั้นมีความสุขอยู่หรือเปล่า อีกฟังก์ชันหนึ่งของหมวกนี้ก็คือ เราสามารถกดศึกษาได้ เมื่อเราเพิ่งเจอพืชที่เราไม่รู้จักแบบอย่างวะ แทนที่คุณจะเปิด Google คุณก็คลิกซ้ายที่พืชนั้นๆเพื่อกดศึกษา เมื่อเรากดศึกษาทุกช่วงวัยของต้นไม้ตั้งแต่เล็กจนโต ให้คุณใส่หมวกและกดศึกษาตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ด ต้นอ่อน ต้นโต ยันต้นเน่า เมื่อศึกษาครบแล้วให้เราคลิกขวาที่หมวกตอนสวมใส่จะแสดงรายละเอียดต่างๆของพืชชนิดนั้นๆ เช่น การชอบน้ำเท่าไหร่ ใช้ปุ๋ยอะไร ชอบอยู่ในหน้าไหน นอกจากนี้แล้วหมวกนี้ยังสามารถใช้ศึกษาปุ๋ยต่างๆได้ด้วย ให้เรากดคลิกขวาที่ปุ๋ยนั้นๆ จะเป็นการศึกษาเช่นเดียวกับการศึกษาต้นไม้ เช่น ขี้วัว ขี้ค้างคาว ของเน่า ปลาเน่า คลิกขวาที่หมวกอีกครั้งก็จะสามารถดูได้ว่าปุ๋ยชนิดนั้นให้สารอาหารอะไรบ้าง โดยหมวกชาวสวนนี้เราสามารถอัปเกรดได้ ได้จากการคราฟที่แท่น Ancient Pseudoscience ซึ่งมันอยู่ใต้ดินโซนรูน แน่นอนครับว่าการลงไปในโซนรูน ชิบหายวายวอดกันหมด ถ้าคุณเตรียมตัวมาไม่ดี และแน่นอนครับว่าถ้าคุณสามารถอัปเกรดหมวกชาวสวนให้ไฮเทคเทคโนโลยีได้ ความสามารถของหมวกก็จะเพิ่มเช่นกัน โดยตอนนี้คุณสามารถมองเห็นปุ๋ยในตัวดินได้แล้ว คุณสามารถคุยกับต้นไม้และรู้เรื่องได้ว่าต้นไม้ต้นนั้นอยากได้อะไร หรือว่าไม่ชอบอะไร ซึ่งมันโคตร smart เลย ต่อมาถังหมักปุ๋ย ให้นำของเหลือๆมาหมักเพื่อให้ได้ปุ๋ย เช่นหญ้า กิ่งไม้ เมล็ดต้นสนหรือของเน่า เมื่อใส่ของที่กล่าวมาแล้วให้เรารอสักพักหนึ่ง ของเหล่านั้นก็จะแปรรูปกลายเป็นปุ๋ยชนิดใหม่ ซึ่งปุ๋ยชนิดนั้นนอกจากเอาไปทำเป็นปุ๋ยได้แล้ว คุณสามารถเอาปุ๋ยชนิดนั้นไปเป็นเชื้อไฟได้ มีความแรงเชื้อไฟเท่ากับไม้หนึ่งอัน ต่อมา Bucket of Poop ถังขี้พลังปุ๋ย ก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง ต่อมา ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง แต่ต้องรอระยะเวลาก่อนที่นำมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคราฟเสร็จแล้วให้เราวางไว้บนพื้น รอระยะเวลาจนปุ๋ยทะลักออกมา ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ กรงนก กรงนกที่มีนกอยู่ในนั้นด้วย เราสามารถได้เมล็ดที่ต้องการจากการเอาผลไม้ชนิดนั้นไปให้นกกิน ให้นกกินแก้วมังกรก็จะได้เมล็ดแก้วมังกรมา โดยถ้าให้นกกินเมล็ดธรรมดา นกก็จะเปลี่ยนเป็นขี้ขาว ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่คุณรู้จักกับอุปกรณ์ชาวสวนแล้ว เรามาดูขั้นตอนการปลูกพืชกันดีกว่า หนึ่ง เริ่มมาที่การใช้ Garden Digga Magic และกดเปิดใช้งาน สอง ใช้พลั่วขุดเศษหินเศษดินต่างๆ สาม ใช้จอบขุดหลุมเพื่อฝังเมล็ด สี่ การฝังเมล็ด โดยเกมนี้จะมีค่าความสุขของพืชด้วย ยิ่งทำในสิ่งที่พืชชอบ พืชก็จะมีความสุข ทำสิ่งที่พืชไม่ชอบ ความสุขก็จะลดลง และเมื่อพืชมีความสุขถึงจุดสุดยอด ก็จะได้พืชผลยักษ์ขึ้นมา ต่อมาเรามาดูค่าต่างๆที่ได้รับจากหมวกกันดีกว่านะครับ ถ้าคุณศึกษาทุกระยะการเติบโตของพืชก็จะมีผังนี้มาให้อ่าน เริ่มมาที่ฤดูการปลูก การปลูกพืชตรงฤดูก็จะทำให้ต้นไม้เร็วโตเร็วขึ้นสองเท่า ปกติต้นไม้จะโตในแปดวัน ถ้าเราปลูกตรงฤดูก็จะโตได้สี่วัน เท่านั้นเอง <laughs> ต่อมาที่ค่าน้ำ ค่าน้ำจะคิดหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร คิดอัตราก้าวหน้า ยิ่งใช้มากก็ยิ่งแพง อะไรนะ ไม่เกี่ยวโว้ย ค่าน้ำในเกม ยิ่งมีค่าน้ำนี้มาก พืชก็จะกินน้ำมาก แต่ถ้าเอาง่ายๆนะครับ วิธีการปลูกแบบไม่ยุ่งยากเลย ก็คือคุณรดน้ำวันละสองครั้งต่อวัน ถ้าคุณรดน้ำต้นไม้ไม่เพียงพอ ต้นไม้คุณก็อาจจะไม่มีความสุขได้ แต่คุณสามารถรดน้ำต้นไม้ให้เกินความต้องการของพืชได้ ไม่มีปัญหาอะไร ต่อมาที่ค่าปุ๋ย จะมีการเพิ่มกับลดปุ๋ยในดินของผักแต่ละชนิด เช่น ผักชนิดนี้เพิ่มปุ๋ยสามเหลี่ยมกับพ่นปุ๋ยสี่เหลี่ยมแต่จะลดปุ๋ยหยึกยือสองหน่วยถ้าคุณอยากให้พืชมีความสุขง่ายๆก็คือการยัดปุ๋ยที่พืชต้องการแบบว่าต้นไม้นี้จะให้ปุ๋ยอะไรกับดินนะผมไม่สนนะครับแต่ถ้ามันต้องการปุ๋ยสี่เหลี่ยมเนี่ยผมจะยัดปุ๋ยสี่เหลี่ยมอย่างเดียวผมจะสี่เหลี่ยมอย่างคุณไปทั้งวันแค่นี้พืชคุณก็จะยิ้มแฉ่งแล้วครับแต่ถ้าคุณอยากเล่นท่ายากก็คือการปลูกพืชแบบคอมโบอ้อปุ๋ยนี้เพิ่มสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมใช่ไหมและเอาหยึกยือออกไปงั้นเราก็เอาพืชอีกชนิดหนึ่งที่ให้ปุ๋ยหยึกยือแต่กินสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมยังไงล่ะโอ้ smart โดยในขณะที่เรากดเปิดหมวกนั้นจะมีอีกแถบหนึ่งเป็นแถบปุ๋ยก็จะบอกว่าปุ๋ยแต่ละประเภทให้สารอาหารชนิดไหนบ้าง การเพิ่มความสุขของพืชนอกจากการปลูกให้ตรงฤดูและให้น้ำกับปุ๋ยที่เพียงพอแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการคุยกับพืชทุกวันวิธีการทำง่ายๆก็คือคลิกขวาที่ตัวพืชในแต่ละต้น ยกเว้นเวทเพราะเวทพูดไม่ได้ โดยเราสามารถใช้อุปกรณ์ช่วยได้เช่นหอยส่งเสียงให้วางไว้ใกล้ๆพืชและเดินผ่านก็สามารถใช้ได้หรือคุณจะใช้เครื่องดนตรีแบบสวมใส่ใส่หนึ่งวิแล้วก็ถอดก็จะสามารถคุยกับพืชได้ทั้งแปลง ต่อไปคือสิ่งที่ทำให้ความสุขของพืชลดลง มีวัชพืชอยู่ในสวนวิธีแก้ปัญหาก็คือถอนตอนนั้นนะครับแต่ถ้าคุณกดศึกษาวัชพืชมาแล้วเราก็สามารถถอนต้นไม้ตั้งแต่เนิ่นๆได้ถอนต้นวัชพืชตั้งแต่เป็นเมล็ดได้ มีผักเน่าๆอยู่ข้างๆก็ให้ถอนทิ้งเหมือนกัน โดดเดี่ยว ถ้าเราปลูกต้นไม้ชนิดเดียวกันมากกว่าสามต้นแค่นี้พืชก็จะไม่เหงาแล้วครับ แออัดเบียดจังโว้ยเบียดจริงๆเนื่องจากมีพืชรอบข้างมากกว่าสิบเอ็ดต้นวิธีแก้ก็คืออย่าปลูกต้นไม้ใกล้กันมากครับใช้วิธีปลูกแบบกระเบื้องเว้นกระเบื้อง ปลูกนอกฤดูลดค่าความสุขหนึ่งตลอดฤดูกาลที่มันไม่ชอบ เมื่อทำให้พืชมีความสุขในทุกๆวันพืชก็จะออกมาเป็นพืชผลยักษ์ใหญ่แบบเบิ่มๆน่ะคือลือน่ะโดยพืชผลยักษ์นี้เมื่อเราเก็บมาได้เราสามารถใช้ค้อนทุบจะได้ผักมาสามอันได้เมล็ดมาสองชิ้นพืชยักษ์สามารถเอาไปตั้งโชว์ได้ที่เครื่องชั่งสามารถเอาไปอวดเพื่อนๆได้ว่าเออผมนี่มันใหญ่จริงๆเลยนอกจากนี้คุณสามารถใช้ บีแว็ก ทาผลเพื่อให้มันไม่เน่าเสียได้แต่คุณจะไม่สามารถใช้งานผลนี้ได้เอาไปวางโชว์ได้อย่างเดียว ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปการปลูกผักอย่างละเอียดก็เมื่อจบคลิปนี้แล้วผมว่าทุกคนก็น่าจะปลูกพืชยักษ์แบบใหญ่เบิ่มๆกันได้หมดแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยทาง K Entertainment ก็ออกเกมมาใหม่ถึง สอง เกมนะครับ แต่ยังไม่วางจำหน่ายนะ ก็จะมีเกม Lotwood เขาว่าเกมนี้จะเป็นแนว roguelite ซึ่งไอเกมแนว roguelite เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลย มันตายเริ่มใหม่อ่ะ ตายแล้วหายหมด เคยซื้อมาเกมหนึ่งแบบไอ Dead Cells อะเล่นแบบโอ้หัวร้อนกว่าจะจบ แล้วเวลาจบได้แบบโอ้ดีใจ แต่หลังจากไปดู <gasps> มีบอสลับ โอ้ พอแม่งเอ้ยยากเกิน ผมชอบเล่นเกมทำฟาร์มชิวๆมากกว่า แล้วก็อีกเกมหนึ่งของ K ก็ชื่อว่า My Over Magic เห็นเขาเขียนแท็กว่าเป็นแนวเอาชีวิตรอด ก่อสร้าง sandbox ซึ่งเมื่อผมเห็นแท็กทั้งหมดนี้แล้ว ผมรู้สึก หวั่นไหว เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สัสดีทุกท่าน